สิรวบรวมยอดมันลงมาเลยละราคะตัวเดียวหนึ่งเด้ เออ บ่แม่นละโดยการคิดได้บัดนี้ แต่ว่าก็อาศัยการคิดเพื่อให้เห็นนั่นแหละ เห็นความเป็นอนิจจังอนัตตาเห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอนเห็นความ แก่งแย่งชิงดีชิงเด่นเห็นหลายๆอย่างที่มันเห็นเข้ามาในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณของเอง ทั้งเบิดนี่พวกเฮานั่น ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งราคะ คำว่าราคะนี่ความยินดีพอใจในรูปลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของความยินดีพอใจในรส ในกลิ่นในเสียงในอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจ เพราะทุกอย่างมันเนื่องจากรูป เนื่องจากกาย กายเฮานั่นแหละ เนื่องจากกายเจ้าของแล้วก็ไปหากายผู้อื่นอีกนะไปจังซั่น ละราคะราคะแปลว่าความยินดีพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัสก็เกิดเป็นอารมณ์ความพอใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแค่ผ่านไปทั้งเบิดนั่นแหละ